โอ้น่าประยุกต์น่าจะเป็นเกือบร้อยปีแล้วมั้งเนี่ยตึกเนี้ย
เกือบร้อยแล้วค่ะ
แล้วก็กระจกนี่เป็นกระจกโบราณน่ะที่เป็นสีสีสีเนี่ยเดี๋ยวนี้
จ้ะ ใช่
แล้วดูที่น่ะเอ้ข้างบนโค้งๆน่ะเขาทำได้นะ
ไม่โค้งแล้วค่ะไอ้ไอ้กระจกมันโค้งแล้วดูชั้น ดูชั้นดาดฟ้าดิสวยจังเลยกลม
อ่าใช่ใช่ไม่มีใครทำมาเดี๋ยวนี้ทำอย่างเงี้ย
ลูกกลมนะ
เนี่ยถ่ายรูปนะฮะถ่ายตรงนี้ไปติดสถานีเลยแถวนี้รถไฟตรงไปเนี่ยค่ะรถ
อ๋อ
อ๋อ
รถรถไฟจอดมั้งมืดมืดอ่ะ
แล้วสถานีชุมแสงนี่ก็ดังนะเมื่อก่อนน่ะชุมแสง
ค่ะ ขายดี
ใช่ก็ดูตลาดดิ
เนี่ยแถวนี้เดินเบียดกันอ่ะ แล้วก็แถวเยาวราชเดิน
อ๋อ
เดินแล้วค่อยๆ จะรีบไปไม่ได้
เหรอเพราะคนลงมาเหรอคะ
อ๋อ
ไม่พวกของก็ขายสองฝากทาง
ขายขายสองฟาก
แล้วก็ ไอ้ของนี่มาทางเรือ
มาทางเรือ
แพ นี่ก็มา
แล้วขึ้นรถไฟไปขายที่อื่น
ง่ายก็คนไปธุระ
ทำไมสถานีมันทำไมดังอ่ะเพราะอะไรเพราะคนขึ้นเยอะ
ไปทั่ว
มีรถไฟไง
เมื่อก่อนเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ จ้ะ
มีรถไฟมีท่าน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ มีแพเนี่ย
อืม อืม
แพลงไปเป็นแพนี่เดี๋ยวนี้เป็นเขื่อน
เมื่อก่อนขายของก็
เมื่อก่อนหนองบัวต้องมาซื้อของที่นี่ เดี๋ยวนี้ไม่ของเขาเจริญกว่าของเราหนองบัว
ใช่ อ่ะ ไม่เจริญโอ้ย
อืม
มันเจริญ
เพราะของเรามีแม่น้ำสมัยก่อนเราก็เจริญ
จ้ะ มันเจริญไปทั่วไงเดี๋ยวเนี้ยถนนมันดี
เดี๋ยวนี้ใช่ เดี๋ยวนี้เขาใช้ถนนเป็นทางคมนาคมแล้ว
แต่ชุมแสงนี่เดินได้ทุกสายนะรู้ไปหมด
นี่เป็น ตึกเก่านะครับ ของ
เดินไปนี่โค้งไปไปสาย
ตลาดชุมแสงนะครับ บ้านหมอประกลนะครับผม
ขอโทษค่ะเท่าไหร่แล้วคะเนี่ยหน้ายังตึงอยู่เลย
ที่สร้างมา
แปดสิบสามละ
อ้าวอู้
ร้อยกว่าปีแล้วครับผม
เนี่ยป๋า
ฮะ
เขาแปดสิบสาม
เหรอ
เรายัง
คนโบราณไม่ได้ใช้ครีมไม่ได้อะไร อยู่หน้าเตาตัดหอยทอด
อื
อ๋อแล้วทำไมไม่ขายอะคะตอนนี้?
ม